บนท้องฟ้าที่กว้างไกลและไร้ขอบเขตมีเพียงไม่กี่สิ่งที่สามารถสร้างความเกรงขามได้เท่ากับเสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่หนึ่งในเครื่องบินที่รวมเอาความคล่องตัวความแม่นยำและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในลำเดียวกันคือ JAS สามสิบเก้า Gripen จากประเทศสวีเดนซึ่งไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดาแต่เป็นอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อครองน่านฟ้าอย่างแท้จริง JAS สามสิบเก้า Gripen ถูกสร้างให้ทำหน้าที่ได้หลากหลายทั้งการสกัดกั้นทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนทำให้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดในโลกรุ่น C เป็นรุ่นที่นั่งเดี่ยวส่วนรุ่น D เป็นรุ่นสองที่นั่งเหมาะสำหรับการฝึกนักบินและการปฏิบัติภารกิจร่วมในงานซับซ้อนเครื่องยนต์แยนรถแรคคือแกฟสี่ร้อยสี่ของรุ่น C สามารถสร้างแรงขับได้มากกว่า แปดสิบ กิโลนิวตันทำให้ Gripen สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สอง มัคหรือราว สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยน้ำหนักเพียง แปดจุดห้า ตันขณะไม่ติดอาวุธการเคลื่อนไหวและการตอบสนองในอากาศจึงรวดเร็วและแม่นยำนอกจากนี้ยังสามารถขึ้นบินและลงจอดบนรันเวย์สั้นเพียง ห้าร้อย เมตรทำให้สามารถประจำการในสนามบินท้องถิ่นหรือแม้แต่ถนนที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ได้อย่างไม่มีปัญหาห้องนักบินของ Gripen ถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยกว้างพร้อมพร้อมจะแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่และระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-wire ช่วยให้นักบินควบคุมเครื่องได้ง่ายมีความเสถียรและปลอดภัยอีกทั้งมีระบบเตือนภัยล่วงหน้าระบบต่อต้านเรดาร์และระบบช่วยหลบหลีกขีปนาวุธที่ทันสมัยตอบโจทย์ทุกภารกิจในสนามรบยุคใหม่จุดเด่นอีกอย่างที่ทำให้หลายประเทศสนใจคือค่าบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นการบำรุงรักษาสามารถทำได้โดยเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนและใช้เวลาไม่นาน Gripen สามารถเปลี่ยนภารกิจจากอากาศสู่อากาศเป็นอากาศสู่พื้นได้ภายในเวลาเพียง สิบ นาทีซึ่งหมายถึงความพร้อมพร้อมในการปฏิบัติภารกิจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแง่ของอาวุธ Gripen สามารถติดตั้งขีปนาวุธหลากหลายรูปแบบทั้งลบหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมรัมสำหรับยิงเป้าหมายระยะไกล เอส ที และอัมสำหรับระยะใกล้รวมถึงอาวุธนำวิถีประเภทอากาศสู่พื้นเช่นแนบลบหกสิบห้าแมวิกและระเบิดนำวิถีชนิดต่างๆนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบลาดตระเวนและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงสำหรับภารกิจพิเศษเรดาร์ศูนย์ห้าต่อของ Gripen สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายพร้อมพร้อมกันได้ถึง สิบ เป้าหมายแม้จะเผชิญกับการรบกวนจากศัตรูระบบเรดาร์นี้ยังทำงานร่วมกับอาวุธอย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้เครื่องบินสามารถยิงและเปลี่ยนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำสำหรับประเทศไทย Gripen เข้าประจำการในกองทัพอากาศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และกลายเป็นหัวใจสำคัญของฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด ที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีประเทศไทยไม่ได้เพียงซื้อเครื่องบินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบควบคุมและแจ้งเตือนทางอากาศระบบควบคุมภาคพื้นดินที่เชื่อมโยงกับ Gripen ทำให้เกิดระบบ Network Centric Warfare เพิ่มความสามารถในการรับรู้และตอบโต้ภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ระบบเชื่อมโยงข้อมูลที่ไทยพัฒนาร่วมกับ เสาช่วยให้ Gripen ของไทยติดต่อกับเรือรบเรดาร์และหน่วยอื่นนได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบจากสหรัฐ เพิ่มประสิทธิภาพในการรบและเสริมอำนาจอธิปไตยของชาติ ความคล่องตัวความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวคือจุดเด่นแท้จริงของ Gripen ไม่ว่าในสภาวะสงครามหรือการฝึกซ้อมเครื่องบินลำนี้สามารถปรับเปลี่ยนภารกิจได้รวดเร็ว เช่นจากการป้องกันภัยทางอากาศสู่การสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินหรือภารกิจสอดแนมด้วยกล้องความละเอียดสูง ในอนาคต Gripen ยังสามารถอัปเกรดได้อย่างต่อเนื่องทั้งการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ การรวมระบบปัญญาประดิษฐ์เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ หรือปรับแต่งให้รองรับอาวุธยุคใหม่เช่นขีปนาวุธมีเตอร์ซึ่งเป็นขีปนาวุธระยะไกลที่มีความเร็วเหนือเสียงและแม่นยำสูงสิ่งที่ทำให้ Gripen แตกต่างจากเครื่องบินรุ่นอื่นคือแนวคิดในการออกแบบที่ไม่ได้มุ่งแค่เรื่องอาวุธหรือพลังเพียงอย่างเดียว แต่เน้นความคุ้มค่าและการใช้งานจริงในสนามรบหลายประเทศที่ไม่มีงบประมาณมหาศาลเลือก Gripen เพราะมันให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและค่าใช้จ่ายแม้จะมีคู่แข่งทรงพลังอย่าง เอฟ สิบหก หรือแต้ฟุง Gripen ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่ทันสมัยราคาจับต้องได้ และสามารถปฏิบัติงานได้จริงในหลากหลายสถานการณ์เมื่อมองไปบนฟ้ากว้างและคิดถึงศักยภาพของ Gripen สิ่งนี้คือคำตอบของยุคสมัยแห่งความยืดหยุ่นและประสิทธิภาพมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อล้วนแต่อวดพลัง แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้งานจริงรบได้จริงและปกป้องน่านฟ้าของประเทศอย่างมั่นคงในโลกที่เทคโนโลยีทางทหารพัฒนาไม่หยุด Gripen ยังคงยืนหยัดเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ตอบโจทย์ทั้งวันนี้และอนาคตมันไม่ใช่แค่เครื่องจักรบินได้ แต่คือเสาหลักแห่งความมั่นคงของชาติเป็นเครื่องบินที่สร้างขึ้นด้วยวิสัยทัศน์เทคโนโลยี และจิตวิญญาณของประเทศที่ต้องการยืนหยัดอย่างเสรีบนฟ้ากว้าง Gripen ไม่ใช่เพียงเครื่องบิน แต่เป็นคำประกาศต่อโลกว่าประเทศใดที่มีมันจะไม่มีวันยอมให้ใครล่วงล้ำดินแดนอย่างง่ายดายนอกจากคุณสมบัติทางเทคนิคที่เหนือชั้นแล้ว JAS สามสิบเก้า Gripen ยังเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สะท้อนแนวคิดด้านยุทธศาสตร์สมัยใหม่ของสวีเดนซึ่งเน้นความคล่องตัว การใช้งานหลายบทบาทและความยั่งยืนในการปฏิบัติการทางอากาศแนวคิดนี้เกิดจากประสบการณ์ของกองทัพอากาศสวีเดนที่ต้องป้องกันประเทศในสภาวะภูมิศาสตร์ที่ท้าทาย โดยเฉพาะการมีแนวชายฝั่งยาวและพื้นที่ป่าใหญ่ที่ทำให้สนามบินหลักอาจถูกโจมตีได้ง่าย Gripen ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการจากรันเวย์ขนาดเล็ก ซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถกระจายเครื่องบินไปประจำการในพื้นที่ต่างต่ออย่างรวดเร็วลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศของศัตรู และสร้างความยืดหยุ่นเชิงยุทธศาสตร์อย่างแท้จริง Gripen ยังถูกพัฒนาด้วยแนวคิดค่าใช้จ่ายต่ำแต่ประสิทธิภาพสูง ซึ่งถือเป็นความแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่น ต่อในระดับเดียวกันการออกแบบนี้เน้นการบำรุงรักษาง่าย และใช้เวลาเตรียมขึ้นบินสั้นทำให้ลดจำนวนบุคลากรที่ต้องใช้ และลดภาระค่าใช้จ่ายด้านโลจิสติกส์ระบบเครื่องยนต์ เอฟ สี่ร้อยสี่ เป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของแนวคิดนี้ เนื่องจากให้แรงขับสูงและทนทานต่อการใช้งานหนักอีกทั้งยังมีความประหยัดน้ำมันและรองรับการบินในระยะยาว โดยไม่ลดประสิทธิภาพในด้านเทคโนโลยีอาวุธ Gripen สามารถติดตั้งอาวุธทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้หลากหลายทำให้เป็นเครื่องบินหลายบทบาทที่แท้จริง การติดตั้งขีปนาวุธเต็มลบหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมรอมช่วยให้สามารถยิงเป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำขีปนาวุธเฮสทีและเอ็มช่วยในการต่อสู้ระยะไกล และระบบอาวุธนำวิถี เอ็ม ลบหกสิบห้า มาวิกช่วยให้โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์ลาดตระเวนทางอากาศระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการสอดแนม และระบบการรบทางอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงช่วยให้ Gripen สามารถปฏิบัติภารกิจลับซับซ้อนเช่นการจู่โจมเป้าหมายยุทธศาสตร์ หรือการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินในสถานการณ์สงครามการพัฒนาเรดาร์ ศูนย์ห้า ต่อของ Gripen ซีเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่สร้างความได้เปรียบอย่างชัดเจน เรดาร์นี้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และติดตามเป้าหมายพร้อมพร้อมกันถึง สิบ เป้าหมายระบบนี้ยังสามารถทนต่อการรบกวนจากศัตรูทำให้สามารถยิงอาวุธ และเปลี่ยนเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในเวลาเดียวกัน อีกทั้งยังสามารถทำงานร่วมกับอาวุธหลากหลายประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพส่งผลให้ Gripen เป็นเครื่องบินที่ตอบสนองต่อภัยคุกคามในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างครอบคลุมประวัติการพัฒนา Gripen เริ่มต้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยสาวมุ่งเน้นสร้างเครื่องบินที่มีน้ำหนักเบาใช้เครื่องยนต์เดียว แต่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่รุ่น สี่ บวกที่ใช้เครื่องยนต์คู่ได้ด้วยการออกแบบโครงสร้างอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัย ระบบควบคุมการบิน Fly-by-wire และซอฟต์แวร์ขั้นสูงทำให้ Gripen มีความเสถียรสูงสามารถบินด้วยความเร็วสูงและเลี้ยวโค้งได้อย่างแม่นยำ การออกแบบนี้ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการผลิตและบำรุงรักษาทำให้หลายประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่แต่มีงบประมาณจำกัดสนใจเลือก Gripen ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการใช้งาน Gripen โดยการเข้าประจำการในฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไม่เพียงแต่ซื้อเครื่องบินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงระบบควบคุมและแจ้งเตือนทางอากาศบนเครื่องบิน และระบบควบคุมภาคพื้นดินที่เชื่อมต่อกับ Gripen ทำให้เกิดเครือข่ายการรบที่เรียกว่า Network Centric Warfare เพิ่มประสิทธิภาพในการรับรู้และตอบสนองต่อภัยคุกคามแบบเรียนไทย และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเรือรบ เรือดำน้ำและหน่วยอื่นนได้โดยไม่ต้องพึ่งพาระบบจากต่างประเทศซึ่งถือเป็นความก้าวหน้าทางยุทธศาสตร์ที่สร้างความเป็นอิสระทางทหารให้กับประเทศไทยในมุมมองยุทธศาสตร์ Gripen มีความสำคัญมากกว่าเพียงเครื่องบินขับไล่ มันเป็นเครื่องมือที่สร้างความมั่นคงและเสริมอำนาจทางการทหารของประเทศ ความสามารถในการบินขึ้นจากรันเวย์สั้นนั้นการตอบสนองอย่างรวดเร็ว และความสามารถในการติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท ช่วยให้ประเทศสามารถป้องกันภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยืดหยุ่นในกรณีที่เกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการโจมตีสนามบินหลักหรือความขัดแย้งชายแดน Gripen สามารถกระจายไปยังฐานทัพเล็กๆหรือแม้แต่ถนนที่ดัดแปลงเป็นรันเวย์ได้ ทำให้ลดความเสี่ยงในการสูญเสียเครื่องบิน และเพิ่มโอกาสในการตอบโต้ศัตรูได้อย่างรวดเร็วอีกหนึ่งจุดเด่นของ Gripen คือความสามารถในการอัปเกรดและปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง Saab วางแผนให้ Gripen รองรับการติดตั้งเรดาร์รุ่นใหม่ ระบบวิเคราะห์ข้อมูลด้วยปัญญาประดิษฐ์และอาวุธยุคใหม่ เช่นขีปนาวุธมีเดียและอาวุธนำวิถีแบบใหม่อื่นนการปรับปรุงเหล่านี้ทำให้ Gripen ไม่เพียงแต่ตอบโจทย์การรบในปัจจุบัน แต่ยังสามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพในอีกหลายสิบปีข้างหน้านอกจากด้านเทคนิคแล้ว Gripen ยังสะท้อนถึงแนวคิดด้านความคุ้มค่าและการใช้งานจริงการออกแบบไม่ได้มุ่งแค่เรื่องอาวุธหรือแรงขับ แต่เน้นที่การใช้งานได้จริงในสนามรบประเทศที่มีงบประมาณจำกัดสามารถเลือก Gripen เพราะให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพและค่าใช้จ่าย แม้จะมีคู่แข่งทรงพลังอย่าง เอฟ สิบหก Rafale หรือ Eurofighter Typhoon Gripen ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ ราคาจับต้องได้และสามารถปฏิบัติงานได้จริงในหลากหลายสถานการณ์การมองไปในอนาคต Gripen มีความสามารถในการรองรับเทคโนโลยีล้ำสมัย เช่นการบินแบบอัตโนมัติ การสื่อสารด้วยระบบดาวเทียม และการเชื่อมโยงข้อมูลแบบเรียลไทม์กับหน่วยรบต่าง ต่อทำให้สามารถวางแผนและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังสามารถใช้ในการฝึกซ้อมภารกิจซับซ้อน การสนับสนุนภาคพื้นดิน หรือแม้แต่ภารกิจลาดตระเวนและสอดแนมด้วยเซ็นเซอร์ความละเอียดสูง Gripen จึงไม่ใช่เพียงเครื่องบินขับไล่แต่เป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์ที่สร้างความมั่นคงและเสริมอำนาจทางทหารของประเทศ เป็นเครื่องบินที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีความคล่องตัวการใช้งานจริง และความคุ้มค่าเข้าด้วยกันได้อย่างลงตัวสำหรับประเทศที่ต้องการปกป้องน่านฟ้าและสร้างความมั่นคงในภูมิภาค Gripen คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ การมี Gripen เปรียบเสมือนการประกาศต่อโลกว่าประเทศนั้นมีความพร้อมพร้อมในการปกป้องอธิปไตย และตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมั่นคงไม่ว่าจะเป็นในสภาวะสงคราม หรือการฝึกซ้อมเครื่องบินลำนี้สามารถปรับเปลี่ยนบทบาทได้รวดเร็วเช่นจากภารกิจป้องกันภัยทางอากาศสู่การสนับสนุนภาคพื้นดิน หรือภารกิจจอลาดตระเวน การสอดแนมด้วยกล้องความละเอียดสูง และยังสามารถปรับตัวรองรับอาวุธยุคใหม่ที่กำลังจะถูกนำมาใช้งานทำให้ Gripen เป็นเครื่องบินที่เหมาะสมทั้งสำหรับประเทศที่ต้องการป้องกันภัยคุกคามในปัจจุบัน และประเทศที่ต้องการสร้างความมั่นคงในระยะยาววิทยุ